ท้องอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ มันทรงแบบผู้ใหญ่กว่าเก่าอยู่เนาะ
อ้วนขึ้นหลายด้วย
เนาะ ทรงแบบใหญ่แบบ
พ่อยานั่นกอกเทื่อนึงแล้ว
เอายาหยัง
ยาบำรุง
ไปเอายา
น้ำนมมัน
ไปเอามาแต่ไสอีก
โอ้ มันจะไข่สองหน่วย น้ำตาล แล้วก็ผสมกับยากอก
เอาเขาคือว่าแค่แอลกอฮอล์หั่นเด้ แค่แอลกอฮอล์เขาก็เฮ็ดให้ควายอ้วนนะ อันนี้มันกินหญ้าดีนะ สาวฆ้องเงิน มีคนมาดูตัวมายลโฉมตลอดนะคะ อันนี้ก็คือคุณแม่ระฆังทองค่ะ น่าจะมีน้องอีก ขอเป็นน้องเผือกนะ ขอบคุณนะคะ แม่ระฆังทอง น้องฆ้องเงิน ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ